สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเพื่อนๆที่ติดตามช่องลุงล้านการเกษตรนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวัน ประมาณสองอาทิตย์กว่าที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้กลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับ ทุกท่านอาจจะเคยเลี้ยงต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนหรือไม้ต่างๆนะครับพอเลี้ยงไปเลี้ยงมา อยู่ๆดีๆมันก็ค่อยเหี่ยวลงตายลงฉายลงเฉาลงนะครับนี่ก็เช่นกันครับบอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับ พอมาใหม่ๆก็โตดีโตดีนะครับ สวยงามแตก ก้านแตกใบออกมา สวยงามครับ อยู่ๆมาก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงเรามาจะมาดูนะครับสาเหตุมันเกิดจากอะไร เราจะแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยนะครับผม เรามาดูเลยนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะต้นนี้นะ เอาดินออกก่อนเลยครับผม โอ้แต่รากก็เยอะนะ ค่อยๆดึงนะครับผมเพราะว่าบางที รากยาวมากเลยเนี่ย โอ้โห อาจจะมีขาดบ้างไม่เป็นไร นี่นะครับทุกท่าน โอ้มันมันเกิดไข่เกิดอะไรแล้ว ก็ไม่เป็นไรคงจะเป็นลักษณะของธรรมชาติของเขา รากก็ไม่มีเน่าไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าดินอาจจะแน่น ดินแน่นเกินไป เออ ต้องมาผสมดินใหม่นะครับผม รากยาวดีนะครับผมรากยาวเดี๋ยวผมมาแต่งตรงนี้ออกนิดหนึ่ง แต่งใบตายออก นี่นะครับ ให้เหลือใบเดียวนะ เลาะออกใหม่หมดเลย ไอ้ตัวนี้ก็ไว้วาวาคาไว้แค่นี้ก่อน นี่นะครับ ทุกอย่างก็โอเคนะครับผม ทุกอย่างโอเครากสวย รู้สึกจะมีแทงหน่อขึ้นเอไข่แทงแทงใบไอ้นี่ขึ้นมาแล้วครับ มีหนึ่งไข่ แล้วเริ่มแทงขึ้นมาแล้ว สองไข่ครับไข่สองใบเริ่มแทงขึ้นมาแล้ว ฝั่งด้านข้างนี้ก็เริ่มติดตาแล้วครับผม มีตาติดขึ้นมาหลายแล้วคงจะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับ ถ้าใคร ที่เลี้ยงบอนเลี้ยงต้นไม้นะครับ ไม่ว่าบอนสีบอนกระดาษด่างหูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างขาวนะครับถ้าประสบปัญหาอย่างนี้วิธีแก้ให้ทุกท่านลองทำแบบนี้ดูนะครับว่า มันจะเป็นอะไรเลยคือเราลื้อออกมาใหม่เลยครับ มาดูรากมีรากเน่าไหมแต่ต้นนี้ถือว่ารากนี่สวยงามมากเลยครับ เอาเรามาลงมือเปลี่ยนดินกันเลยนะครับ ดินก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนที่ผมลงไว้ ในการปลูกบอนหูช้างด่างแล้วนะครับใช้สูตรเดียวกันเลยครับ แต่ที่เพิ่มเติมมาคือใบก้ามปูหมักนะครับผม รู้สึกใบหมัก ได้ที่ได้ละเอียดเด็ดที่เลยครับผมนี่ใช้ได้เลยครับใบก้ามปูหมักตัวนี้ แล้วก็มาผสมนะครับส่วนผสมบอกคร่าวๆนะครับ มีหินภูเขาไฟ พีชมอส ใบก้ามปูหมัก แล้วก็ <coughs> เพอร์ไลท์ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับหินภูเขาไฟ พีชมอส เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ ใบก้ามปูหมัก แล้วก็ผสมดินเก่าไปนิดหนึ่งนะครับผมครับเพิ่มเติมคือมูลไส้เดือนอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มูลไส้เดือน ผมจะใช้กระถางเดิมเลยครับ ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปครับ ลองก้นมันไป นี่นะครับ ผมจะตัดรากรากทิ้งเลยนะครับให้เขาแตกต่อออกมาใหม่ ดูสิ เออ พอใส่ดินได้เรียบร้อยนะครับ ประมาณที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็หา นำต้นบอนกระดาษด่างมาลงนะครับ นี่นะครับผม ให้อยู่กึ่งกลาง เอานะโตนะลูกนะ โตนะโตนะ นี่นะครับ ของผมใส่เสร็จนะครับดินไม่พอผมก็จะเอาใบก้ามปูที่ผมหมักไว้มาคุมไว้ที่หนึ่ง นี่นะครับ โอเคนะครับทุกท่านเสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับดูที่ ดูตาตา เขากำลังจะแทงตาออกมา แต่ไข่มีสองใบ โอเคครับทุกท่าน โอเคนะครับทุกท่านถ้าเกิดใครเลี้ยงบอนสีบอนกระดาษด่างหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวถ้าประสบปัญหาอย่างนี้ให้ทุกท่านลองนำวิธีนี้ไปแก้ไขดูนะครับ เผื่อต้นไม้ของท่านเผื่อต้นไม้ที่รักของท่าน จะกลับมาเจริญเติบโตดี สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ